ลือกระฉ่อนคะสงกรานต์เตรียมแต่งงานแอฟลั่นเอาอยู่หลังจากคนห่วงสภาพจิตใจน้องปีใหม่ค่ะ ช่วงนี้มีข่าวลือแรงมากๆค่ะว่าไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์กำลังมีข่าวดีวิวาห์ครั้งใหม่อย่างไรก็ตามแม้จะดีใจแต่ด้วยหลายคนก็อดเป็นห่วงสภาพจิตใจลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านสาวแอฟทักษอรก็ออกโรงมาเคลียร์แล้วล่ะค่ะบอกว่าไม่ทราบว่าข่าวนี้มีมูลไหมแต่ถ้าจริงก็ไม่เป็นไรค่ะเชื่อว่าตนจะสามารถดูแลจิตใจของลูกได้ข่าวลือเรื่องแต่งงานใหม่แอฟไม่ทราบข่าวนะคะทราบตรงนี้แหละค่ะแล้วก็รู้ว่าเป็นข่าวลือตอบให้แอฟเสร็จสรรพเลยว่าเป็นข่าวลือแน่ใจหรอไม่ทราบจริงๆค่ะก็มาทราบตรงนี้แหละเพิ่งได้ยินเอาจริงๆคือไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าจะยังไงแต่ว่าสำหรับแอฟแล้วในเรื่องของลูกนะคะแอฟว่าแอฟเอาอยู่ค่ะสำหรับลูกแอฟให้ความรักให้ความอบอุ่นเขาแบบเต็มที่พร้อมที่จะเจอไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรเหตุการณ์ไหนแอฟว่าแอฟดูแลเขาได้ในเรื่องทั้งภายนอกและภายในหมายถึงในเรื่องของความรู้สึกนะคะถามว่าโอเคใช่ไหมถ้าข่าวลือเป็นจริงแอฟไม่มีความเห็นนะคะในเรื่องนี้แต่ว่าขอบคุณมากๆที่ทุกคนเป็นห่วงความรู้สึกปีใหม่ในฐานะแม่ไม่มีอะไรมีค่ามากไปกว่าการที่รู้ว่ามีคนที่รักและเป็นห่วงลูกเราสู้ค่ะเอาอยู่เพื่อลูกได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะและนี่ก็เป็นเสียงของสาวแอฟทักษอรที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ